ทำไมถึงบนบานแล้วไม่ได้ผล การที่เราไปบนบานแล้วไม่ได้ผล สืบเนื่องจากผลบุญที่มีอยู่ยังไม่เพียงพอ เรียกว่าบุญเก่าใช้หมดแล้ว บุญใหม่ก็ไม่ทำเพิ่ม แล้วไปบนบานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้นมาอีก การกระทำเช่นนี้เหมือนเรามีหนี้สินอยู่ แล้วยังไม่ใช้คืนเขา แล้วก็ไปขอเพิ่มอีก ขอยืมมาจนล้นพ้นตัว ด้วยเหตุนี้จึงเป็นเหตุทำให้การบนบานนั้นไม่ได้ผล บุญและกรรมเร่งไม่ได้ นอกจากมีกำลังมากพอ และถึงเวลาที่จะส่งผลเท่านั้น ดังนั้น คนที่ไปขอแล้วไม่ได้ผล เพราะส่วนหนึ่งเป็นเพราะบุญของตัวเองนั้น ไม่พอที่จะทำการสำเร็จ เช่น ขอมีโชคลาภก้อนใหญ่ แล้วจะไปสร้างพระพุทธรูป สร้างวัดวาอาราม นั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะบุญใหญ่ระดับนั้น ต้องเป็นการร่วมแรงร่วมใจ ซึ่งต้องเปลี่ยนจากการไปสร้าง เป็นการไปร่วมสร้าง หรือเป็นต้นบุญ นำคนมาร่วมกันสร้าง ซึ่งจะเป็นการดีกว่า และจะสำเร็จได้โดยง่าย และอีกประการหนึ่งก็คือ การบนบานในเรื่องที่ขอนั้น ไม่ใช่เรื่องที่ดีงาม ทำให้คนอื่นเดือดร้อน และไปฝืนกรรม เช่น บนขอให้คู่แข่งทางการค้า ไม่ประสบความสำเร็จ เพื่อลดคู่แข่ง บนให้ตัวเองรวย แต่ไม่ลงมือสร้างกรรมดี บนให้คนอื่นมารัก มาชอบ ทั้งทั้งที่เขามีคู่อยู่แล้ว อย่างนี้เป็นการขอเพื่อสร้างกรรมใหม่ ในเมื่อขอในสิ่งที่ไม่ดี ก็ย่อมไม่มีเทวดา ฟ้าดินหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพที่ไหน จะเอาด้วยกับเราอย่างแน่นอน ตัวอย่างที่เห็นได้ชัด เรื่องนี้ในเดือนเมษายนของทุกๆปี มักจะมีผู้ที่ไปบนบาน เพื่อให้รอดพ้นจากการเกณฑ์ทหาร ซึ่งหลายคนนั้นก็ไม่มีทางจะรอดพ้นกรรมที่จะทำให้เป็นทหารนั้นไปได้ เพราะมีกรรมมีหน้าที่จะต้องทำ ต้องชดใช้ในวาระนั้นๆอยู่แล้ว เป็นเรื่องของกรรมที่ทำมา และต้องได้รับผลกรรมนั้น เพราะกรรมได้ลิขิตชะตาของเราไว้ตั้งแต่แรกแล้ว หลายคนยังไม่ทราบว่าอาชีพที่เราทำกันอยู่นั้น ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นมาแบบบังเอิญ มีที่ไปและที่มา เช่น คนที่เป็นพ่อค้า ต้องเคยมีกรรมที่เกี่ยวพันกับการค้าขายมาก่อน คนที่เป็นทหาร ต้องเคยเป็นทหารมาก่อนในอดีตชาติ เคยเป็นหมอก็ต้องกลับมารักษาคนอีกในชาตินี้ ทุกคนมีกรรมผูกพัน หนีกรรมอย่างไรก็ไม่พ้น ไม่มีใครใหญ่เกินกรรม และสุดท้าย การที่เราไปบนบานอะไรแล้วไม่ได้ตามที่ขอ เพราะเราขอในสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับบุญของตนเอง มีบุคคลหลายคนที่มักจะบนบานให้เป็นเศรษฐีร้อยล้าน โดยที่ตนเองทำบุญมาไม่มากพอ หรือบนบานในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำหรับตนเอง ไม่มีเหตุ ไม่มีปัจจัยใดๆ จะทำให้ร่ำรวยได้ขนาดนั้น ก็ยังไปขอบนบานกัน อย่างนี้ต่อให้เทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไปบนบาน มีความศักดิ์สิทธิ์มากแค่ไหน ท่านก็คงอำนวยพรที่เหลือเชื่อ หรือเป็นไปไม่ได้นี้ให้ไม่ได้อย่างแน่นอน คนส่วนมากมักชอบไปขอให้มีโชคลาภถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทั้งนั้น ในงวดงวดหนึ่ง มีคนบนบานแบบนี้เป็นหลายร้อยหลายพันคน ทั้งทั้งที่รางวัลที่หนึ่งนั้นมีอยู่แค่รางวัลเดียว คนที่มีบุญมากหรือมีกรรมตัดรอนฝ่ายดีเท่านั้น ที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งได้ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะถูกรางวัลไม่ได้ เพียงแต่เราต้องเร่งเป็นคนดี ทำบุญให้มากๆ โชคลาภนั้นก็จะมาถึงตัวได้ง่าย แต่จะน้อยหรือมากก็อยู่ที่บุญของเราเอง